เวลาที่เรานึกถึงอนิเมะในปี 2024 หลายคนก็นึกถึงอนิเมะอย่างฟรีเรน ดันเจียนเมชิ เกิร์ลแบงคาย หรือบลีชสงครามเลือดพันปี แต่ผลงานเหล่านี้นะครับ ก็เทียบไม่ได้เลยกับผลงานระดับตำนาน ที่ถือว่าเป็น masterpiece แห่งปี 2024 อย่าง Blue Archive The Animation ที่ซ่อนไปด้วยสัญลักษณ์มากมาย ลึกล้ำในระดับที่ว่าผมต้องทำคลิปออกมาวิเคราะห์แต่ละฉากให้ดู ว่าทีม Yostar Picture มันจะสื่อเหี้ยอะไร แต่สิ่งที่ผมต้องชมจริงๆนะครับ คือการตัดเนื้อเรื่องที่จะให้คนดูหน้าใหม่เข้าใจเนื้อเรื่องของ Blue Archive และทำตามต้นฉบับแทบทุกระเบียบนิ้วทำรายได้เข้าบริษัทอย่างถล่มทลาย แต่ไม่รู้ว่าเป็นบริษัทไหนนะครับ ระหว่าง Yostar Picture กับ Nexon นะครับ กับผลงานระดับตำนานอีกชิ้น อย่าง Blue Lock Under 20 No Animation ที่มีการนำเสนอแตกต่างจาก Blue Archive อย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีความลึกล้ำไม่แพ้กัน ด้วยเทคนิคสมัยใหม่ อย่างการนำ PowerPoint ไปใช้ทำอนิเมะตั้งแต่ต้นเรื่อง ก่อนที่สองตอนสุดท้ายจะทำให้ครูประทับใจ ด้วยการใส่แอนิเมชันลงไปท้ายเรื่อง จนแฟนๆยกนิ้วให้ จนกระทั่งมีซีรีส์จาก Netflix ที่น่าจะมาชิงตำแหน่งอนิเมะแห่งปี 2024 ไป อย่าง uzumaki หรือก้นหอยมรณะ แต่ด้วยความที่ว่าอนิเมะเรื่องนี้มีโทนและการนำเสนอเนื้อเรื่องที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย เพื่อให้คนดูนะครับเข้าใจว่าทำไม uzumaki ถึงเป็นอนิเมะแห่งปี 2024 เราเลยจะมาวิเคราะห์เทคนิคการสร้างอนิเมะมากกว่าการ spoil นะครับ เพราะช่องอื่นเขาทำมาเยอะแล้วด้วย อย่างที่ทราบกันดีว่า uzumaki หรือก้นหอยมรณะ เป็นผลงานจากมังงะชื่อดังของจุนจิอิโต้ที่ทั้งลายเส้นและการนำเสนอทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจนไม่มีสตูดิโออนิเมะค่ายไหน สามารถดัดแปลงเป็นอนิเมะได้ จนกระทั่งในปี 2019 ก็ได้มีองค์กรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกนินจาอย่างอาคาสึกิที่ได้เปลี่ยนอาชีพจากทหารรับจ้าง ไปเปิดสตูดิโออนิเมะเป็นของตัวเอง โดยมีแนวคิดที่อยากจะสร้างผลงานระดับตำนานให้คนดู เพื่อมอบความเจ็บปวดผ่านผลงานอนิเมะเลยทำให้จากโลโก้ที่มีก้อนเมฆกลายมาเป็นตัวหนังสือเพื่อปกปิดความจริงไม่ให้ใครรู้ แล้วก็มีการทาบทามสตูดิโอชื่อดังอย่างสตูดิโอฟูกาคุที่สร้างอนิเมะสันดานหมา ผมหมายถึงสัญญาณหมา ซึ่งเป็นสตูดิโอหน้าใหม่นะครับ ซึ่งทั้งสองสตูดิโอนั้นก็ได้ใช้เวลา 5 ปีในการสร้างแถมมีการเลื่อนออกอากาศไปถึง 3 ครั้งด้วย เพื่อขัดเกลาเนื้อเรื่องและปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอให้มันดูน่ากลัวกว่าต้นฉบับของจุนจิอิโต้เพราะทีมงานมองว่าผลงานต้นฉบับยังหล่อไม่พอที่จะทำให้คนดูรู้สึกขนหัวลุกจนไม่อยากไปดูรอบที่ 2 และในวันที่ 28 กันยายน ปี 2024 ก้นหอยมรณะก็ได้ออกสู่สายตาชาวโลก ผ่านช่องทาง Adult Swim ก่อนที่เราจะได้ซึมซับผลงานระดับตำนานใน Netflix เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าก็ได้รับการชื่นชมอย่างถล่มทลาย โดยหลายคนต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ไอ้สัส
ด้วยเทคนิคการนำเสนอแบบภาพขาวดำผสมกับการใช้ 3D CG ที่นอกจากการเคารพต้นฉบับเอาไว้แล้ว ยังเป็นการลดภาระการลงสีที่ทำให้คนดูมานั่งถกเถียงกันเรื่องสีผิวตัวละคร แต่จริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานขี้เกียจลงสีมากกว่า หนังเริ่มต้นด้วยการแนะนำชูอิจิที่กำลังเม้าท์มอยเรื่องพ่อของตัวเอง ให้กับแฟนสาวอย่างคิริเอะฟัง ที่พ่อของเขาหลังจากอ่านมังงะภาคสตีลบอลรันจบ เขาก็ได้กลายเป็นคนข้างกายก้น ผมไปถึงกายก้นหอยครับ คิริเอะที่เพิ่งกลับบ้านก็บังเอิญดักฟังกับพ่อพ่อคุยกัน แล้วพ่อชูอิจิก็สั่งออเดอร์จากพ่อของคิริเอะที่เป็นช่างปั้น ในวันต่อมาคิริเอะก็ได้พาเพื่อนสาวไปแนะนำให้ชูอิจินะครับ แต่สงสัยชูอิจิน่าจะเพิ่งดูอนิเมะโจโจ้ภาค Battle Tendency ไป ก็กลัวว่าเพื่อนสาวจะเอาลมแทงหัว เลยรีบโกย4คูณ100แล้วในเวลาต่อมาคิริเอะก็เพิ่งกลับบ้าน ก็โดนพ่อใช้ให้ไปส่งของที่บ้านของชูอิจิ แต่พอไปถึงที่บ้าน พ่อของชูอิจิก็บอกว่าเขาบรรลุศาสตร์กมลอนันต์เรียบร้อย ก่อนที่คิริเอะจะ4คูณ100เพราะไม่อยากโดนทัดแอคโฟแต่ในวันต่อมาก็มีการฌาปนกิจศพพ่อชูอิจิอย่างไวนะครับ ชูอิจิเลยบอกกับคิริเอะว่าตอนที่ไปหาพ่อที่ห้อง ก็เจอแต่แอ่งไม้ขนาดใหญ่ แต่พอเปิดออกมาก็
お前ごときに両方やるというのはスティッキーフィンガー。
แต่ขอข้ามไปยังเพื่อนสาวที่กะจะล่อชูอิจินะครับ แต่สงสัยว่าในวงแหวนกระจกเงาจะตื่นก่อน เลยใช้คามุยหนีไปพร้อมกับตัวประกอบ แต่น่าจะลืมวิธีการใช้นะครับเลยหายไปก็ไม่กลับมาอีกเลย หลังจากที่ดูตอนที่ 1 จบ นี่คือตอนที่หลอนน้อยที่สุดนะครับ แต่กลับใช้เวลาทำนานมากกว่าตอนอื่นๆ อาจจะมาจากการที่ทีมงานอยากเคารพต้นฉบับเอาไว้ แต่จุดนี้แหละครับที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะยังมีฉากสยองขวัญติดตาน้อยเกินไป แถมยังไม่สามารถนำเสนอความสยองขวัญที่เหนือชั้นยิ่งกว่าของจุนจิอิโต้ได้ จึงทำการไล่ผู้กำกับตอนที่ 1 ออกไป เพราะกลัวว่าตอนที่เหลือผู้กำกับจะใช้สไตล์การนำเสนอแบบจุนจิอิโต้จนทำให้คนดูชอบอนิเมะเรื่องนี้นะครับ มันเลยทำให้ uzumaki ตอนที่เหลือ กลายเป็นอนิเมะแนวสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จจนคะแนนใน My Anime List พุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย เอาล่ะ ความหลอนที่แท้จริง มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คือหลังจากผ่านไปหนึ่งตอนเนี่ย ทุกอย่างดูเร็วมากเลยนะครับ คือมันเร็วจนแทบจะมีหลาย Event ภายในหนึ่งตอนเลยก็ว่าได้ ทั้งเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมห้องที่วิวัฒนาการกลายเป็นหอยทาก ทั้งการที่เพื่อนร่วมห้องอย่างยามากุจิที่รู้ทั้งรู้ว่าคิริเอะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็ยังตามจีบต่อ เลยแสดงความรักต่อคิริเอะด้วยการไปต่างโลกโชว์นะครับ แล้วก็ตัดฉากมาที่คู่รักคู่หนึ่งที่กำลังดูนาคีฉบับ live action แต่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายจับได้ จึงจับทั้งสองคนแยกกันจนเกิดฉากสยองขวัญนี้ครับ ดูการเคลื่อนไหวนี่สิครับ โคตรสยองเลยว่ะ ก่อนที่ชายหนุ่มจะบอกแผนกับคิริเอะว่าจะย้ายไปที่อื่นในวันมะรืน แต่ในวันต่อมานะครับคิริเอะก็ได้ Stand อย่างเลิฟดีลักจากคำสาปก้นหอย จนเพื่อนของเธอก็อยากจะเป็นผู้ใช้ Stand เหมือนกัน จนเกิดการต่อสู้ระหว่างผู้ใช้ Stand นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องโจโจ้คงจะเป็นซีนที่สนุกน่าดูเลย แต่เสียดายนะครับที่ชูอิจิมาขวางการต่อสู้ซะก่อน ไม่งั้นเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่ดีที่สุดในเรื่องแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลาให้พักเลยนะครับ เพราะคิริเอะกับชูอิจิต้องรีบไปดูครูเหยียบไข่หอยทาก ก่อนที่จะไปส่งคู่รักออกจากเมือง จนเกิดเป็นฉากไล่ล่าสุดสยองนะครับ
Run.
ทั้งทางเดินบันไดที่ไม่เก็บรายละเอียด งานแอนิเมชันการวิ่งที่ชวนหลอนยิ่งกว่าหลาย ๆ เรื่อง และฉากการต่อยที่ดูทรงพลังที่สุดในเรื่องนะครับ จนคนดูต้องร้องออกมาเลยนะครับว่า
พ่อมึง
และจบที่การไปสำรวจประภาคาร จนพบว่า หากโดนแสงจะทำให้ติด stun แต่ถ้าเข้าไปข้างในนอกจากจะกลายเป็นบาร์บีคิว ยังสามารถทำให้คิริเอะลอยได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ หลังจากที่คิริเอะได้ลอยที่ประภาคารในตอนที่แล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาล แน่นอนครับว่าก็มีหลายเหตุการณ์ชวนหลอนเหมือนกับตอนที่แล้วเลยนะครับ แต่จะเพิ่มการ jump cut เพื่อสร้างความลึกลับในเรื่องนะครับจนเกิดการตั้งคำถามที่ว่ามันวินาศสันตโลขนาดนี้ทำไมคิริเอะออกจากโรงพยาบาลชิวจังเลยครับ ซึ่งน่าจะเป็นการสร้างความหลอนอีกระดับหนึ่งเพราะไม่อาจคาดเดาได้ แม้แต่คนอ่านมังงะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าจะ skip ทำเหี้ยอะไร ซึ่งผมก็ข้ามไปยังฉากพายุเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอีกฉากสยองขวัญนะครับที่คนดูน่าชอบกัน อย่างตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะช่วยคิริเอะอยู่ดีๆก็โดนพายุลากไปกินตับซะงั้น
เข้าไปตับแล้วพี่ยอมตายกอดน้องครั้งใดต้องได้กินตับ ตับตับตับ ตับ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 โอ้
และเนื่องจากว่าบ้านคิริเอะพังเลยจำใจต้องย้ายที่พักชั่วคราวแต่ดันเจอไคจู2ตัวแทนแต่ผมว่ามันไม่น่ากลัวเท่ากับซีนที่โดนพายุดูดเข้าไปกินตับกลางสาธารณะหรอกครับ
ตับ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 โอ้
เปิดตอนมาด้วยการที่นักข่าวกำลังไปทำข่าวที่เมืองคุโรอุสึแต่ดูเหมือนจะโดนพายุพุ่งชนรถจนเสียหายหนักและเหลือรอดแค่คนเดียวอันนี้น่าจะเป็นฉากสยองขวัญที่หดหู่ใจมากเลยโดยเฉพาะเวลาขับรถเกินความเร็วที่กำหนดจนมีคนเสียชีวิตแบบนี้เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าไม่ควรขับรถเกินความเร็วที่กำหนดนะครับ ซีนต่อไปที่อยากจะให้ดูก็คือซีนที่มีการกินมนุษย์หอยทากอย่างอร่อยอร่อยนะครับซึ่งปกติก็หลอนอยู่แล้วแต่มันจะหลอนกว่านี้ถ้าหากว่ามีกับแกล้มเหล้าขึ้นชื่อกับเพลงที่ร้องโดยเอเรนเยเกอร์
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจะ
แล้วก็มีอีกหลายซีนเลยนะครับที่มีการ
จีหอย
แต่จงจำไว้เสมอนะครับว่าเวลาทานอาหารต้องปรุงให้สุกก่อนที่กินหอยดิบแล้วตัวจะงอเป็นเกลียวนะครับ และหากจะพูดถึงฉากที่น่ากลัวที่สุดในเรื่อง uzumaki ก็คงจะไม่พ้นซีนที่ชูอิจิกับคิริเอะลงไปสำรวจใต้สระน้ำแมลงปอ อยู่ดีๆก็มีตัวประหลาดทำร้ายคิริเอะชูอิจิที่จะมาช่วยจึงถูกตัวประหลาดลากลงไปถ้ามองดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าคิดดูดีๆ ทีมงานใช้เทคนิคระดับสูงที่เรียกว่าสไลด์โชว์ในการทำให้ตัวละครตกลงไปโดยที่ภาพไม่ขยับเพื่อให้คนดูรู้สึกว่าทุกครั้งที่นึกถึงก้นหอยมรณะฉบับอนิเมะภาพแรกที่จะนึกถึงก็คือซีนสไลด์โชว์นี่แหละครับเนี่ยแหละครับถึงจะเรียกว่าอนิเมะแนวสยองขวัญที่แท้จริงไม่ใช่การสร้างบรรยากาศหลอนๆใส่เอฟเฟกต์ตุ้งแช่และสร้างตัวละครน่ากลัวออกมาหลอกหลอนตัวเอกอะไรแบบนั้นแต่ถ้าอยากฟังเนื้อหาของ uzumaki แบบเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปคลิกที่ลิงก์ข้างใต้ description ได้เลยนะครับ หลังจากที่ผมดูก้นหอยมรณะจนจบนะครับผมรู้สึกได้เลยว่านี่คืออนิเมะในตำนานแห่งปีแน่นอนจนแม้แต่ฟรีเรนหรือดันดาดันยังต้องกราบ ด้วยเทคนิคการกำกับอนิเมะแนวสยองขวัญที่ไม่เหมือนใครในโลก โดยเน้นในการสร้างภาพติดตาให้คนดูตราตรึงใจไปจนถึงก้านสมองแล้วเก็บเอาไว้ฝันดี ดังนั้นผมจะให้ก้นหอยมรณะฉบับอนิเมะปี 2024 อยู่ที่ตอนที่1เต็ม10ครับ ซีรีส์ดี
Pancake.
แต่เขาบอกไว้ก่อนครับว่าคลิปนี้ April Fool นะครับทำขึ้นมาขำๆ ถึงตอนแรกอยากจะทำอนิเมะอย่าง Momentary Lady เพราะเข้าถึงง่าย แถมดูฟรีบน YouTube ด้วย แต่กว่าที่อนิเมะเรื่องนี้จะจบลงก็ใกล้เดือนเมษาพอดี และตัดสินใจหยิบอนิเมะที่เป็นประเด็นเรื่องปัญหาหลังบ้านที่เกือบจะแย่ที่สุดในปี 2024 อย่าง uzumaki ที่ฉายเมื่อปลายปีที่แล้ว มาทำดูแทน เป็นการทำให้คนดูได้รู้ถึงปัญหาเกี่ยวกับอนิเมะ uzumaki ที่คนฟังแต่ spoil อนิเมะจะได้เข้าใจปัญหาเรื่อง production ด้วย คือถ้าผมเป็นอาจารย์จุนจิอิโต้แล้วเจองานระดับนี้เข้าไป ผมคงจะรู้สึกผิดหวังเหมือนกันว่า ผลงานกูทำมา 5 ปีกว่าๆแต่คุณภาพงานกลับแย่ลงภายใน 3 ตอนสุดท้าย ผมเองก็สงสารทีมงานที่พยายามทำเต็มที่เหมือนกัน แต่เวลาที่มีหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเหี้ยหาอะไรก็ไม่รู้ทำให้ผลงานออกมาเละเทะแบบนี้ คืออย่างน้อยถ้าทำแค่ตอนเดียวแล้วประกาศว่าจะไม่ทำต่อในตอนที่เหลือ ก็ยังสบายใจกว่าที่ต้องมาเจอ 3 ตอนสุดท้ายที่ออกมาแย่อีก แต่เนื่องจากว่าผมดูไปแล้ว 3 รอบ ผมก็อยากได้กำลังใจด้วยการกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย